สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ออกจากงานที่สระบุรีครับ
ฮะ
แวะ เติมพลังปั๊ม ก่อนสิได้ออกเดินทางต่อที่อำเภอบัวลายครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ
กินถังเช่าเหรอ กินได้อยู่บ่
เอามาเนี่ย รังนกธรรมดาก็ได้
นี่สกอตถังเช่านี่ มันดีเด้
อ๋อ เอามาเดี๋ยวเอามาลองเบิ่ง
นี่มันเอาอัน แบน พับ มีทูน่าอันนี้บอกว่า ตัวนี้บอกว่า สีส้มนี่ แบนพับมีทูน่า เฮ็ดลินจือ เอาอันนี้ไปให้มันกิน สิมาบ่จั่งใด You stop คำว่าบ่ มีเด็กมีข้าวอยู่เดะ
บ่กินก๋วยเตี๋ยวข้างทางบ่ ไปกินตรงนี้เลยบ่
กินหยังสิกินก๋วยเตี๋ยวบ่ นั่นน่ะมันก็ไปละ นิดหน่อยมันย่างไป
ย่างไปทางพู้น
มีน้ำแข็งมีน้ำแข็ง
เอาไปหยังบ่มีกระติกใส่
โอ้กระติกก็มีอยู่ เอาถือเนี่ย หนักแฮง แก้วละสามสิบสี่ใช้แก้วน้ำแข็งมันคือบ่มีถุงน้ำแข็ง น้ำแข็งถุงน้ำแข็งคือบ่เห็น น้ำแข็งเหรอ
บ่แม่นเขากดเลยนี่บ่ เอาแก้วมาใส่ นั่นเด้หม้องกดน้ำแข็งในกลางน่ะ
แม่นอยู่แต่ว่า แก้วละเก้าบาท อืมแก้วน้ำแข็งนี่ล่ะ
เอ้า เฮ็ดบ่เป็นแล้วบัดนี้
อืม
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นแล้ว บ่กินแบบใด เอ้า
ถ้ากินบ่แม่น
เขากดในกลางนั้นน้ำแข็ง
คันกินน้ำอันนั้นมันเบิดนี่มันก็ตายถิ้มอีหลีล่ะมันอยากเอาน้ำแข็งตัวนี้คืออิหยังน้ำแข็ง หมอนอิง
ก็กดก็กดแต่น้ำแข็ง กดบ่เป็น
อันเขาเจ้าเอาน้ำแข็งใส่ในนี่บ่
อ่ะ
น้ำแข็งเขาใส่ในนี่บ่
เครื่องดื่มเย็นจ้ะน้ำแข็งเปล่าเหรอ
แม่นมันคือสิแพงแท้สามสิบบาท
น้ำแข็งเปล่าต้องเป็นแก้วนี้
บ่คันเอาอันนี้กดน้ำแข็งใส่แล้วเอาอันนี้ใส่มันสิบ่ตายซะบ่มันเต็มแก้วนี่ไผสิไปกินเบิดนี่
เอาอันเอาอันใดใส่ บ่ตาย มีคนกินอยู่เขากินแบ่งกัน
จ้ะ
เออจั่งซั้นบอกอยู่มึงบ่เชื่อ
หลายแหละ
แมวน้ำหยัง
นั่นดิเลือกเอาแต่น้ำอิหยังวะพู้นชากาแฟอิหยังนั่น
ป๊าดแก้วใหญ่
ลาเต้เอสเพรสโซ่ โอเลี้ยงอิหยังนี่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 
เอาไมโลบ่
นี่บักนาวนี่เลมอน
เลมอนมันส้มบ่
บ่ส้มดอก หัดกดไว้แหน่ กดก็บ่เป็น
ไผสิบ่เป็นเดี๋ยวนี้ กดเป็นอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเอาน้ำแข็งใส่ในแก้วนี่ล่ะคันกดแก้วใหญ่น่ะมันสิกินเบิดบ่
ไสล่ะสองคนไปทางไหน
ยูฮู ยูฮู เอาไมโลบ่ไมโลเย็นเอาบ่
เอาแบบร้อนบ่ดีบ่
เออเอาสิ
เอาใช่ไหมจะไปกินอะไร
มันอยู่ข้างหลังก็มีเด้ลูก
มีก๋วยเตี๋ยวนี่เด้อยู่เลาะทาง
มีอยู่ข้างหลังบักหลายอันหนึ่ง
เดี๋ยวเอาเนี่ยก่อน
มันเป็นกล่องมันเป็นซอง
ขอกิน
แบบนี้แหละแบบนี้ล่ะ
หน่อย
อุ้ยผมยาวแต่นี้ก็สิไข่ดีเนาะพ่อ
ฮะ
แต่ผมยาวแต่นี้ก็สิ
มันก็ยาวนั่นตั่ว
ยาวหมองไงอันนี้ผมปลอมเนี่ย
แม่เอาน้ำอันนี้ไปให้กินแล้วน้ำผักผลไม้นี่ แล้วก็เอาเชฟเปดิ้งไปให้แล้ว ต้องกินไม่ใช่เอาไปให้ไอ้เบาะกินนะอีหนู เอาออกไปต้องกินให้เห็นเลย ได้ยินอยู่บ่เอานะสิย่างนี้ไปใส่ ฮะ ห่วย มันเย็นนี่ <laughs> แล้วเราบอก
เอ้า คือบ่มีหลอดมีหยังบ่
มันอยู่พุ่น
บ่
พูดเป็นทายองอิงปะ
นะใช่คน ไปกินเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวบ่
กินเตี๋ยวข้างกินเตี๋ยวข้างทางดีกว่าปะ
เอามามาเอาเอาเอาพอถ่ายไปกิน
เราไปย่ามหิวยามค่ำเนาะ ย่ามไปหอด
เอานี่บ่
ย่ามไปเลยไปซื้อ
ไป
ไปเรื่อยเรื่อยฮอดพู้นก็แจ้งพอดีล่ะ
เอาไปหอดเอาไปหมองที่มันหอดงานไก่ๆที่สุดจะเป็นกิโลสองกิโลนี่พอ
เอาแบบ เอาแบบมื้อนี้ล่ะ เอาแบบอยู่ใกล้ใกล้งานเลย
มาดิงแม่แม่ยังลูก
น้ำส้มแท้นะ
ไปละเด้อไปจ่ายเงินเด้อ
นี่แบบนี้
นี่พ่อ นี่ไง
ถึงบ่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเจ้านาย เจ้านาย เจ้านายหายละ
อุ๋งอิ๋งอันของใช้มีอยู่บ่อยู่ในตะกร้านะ
อ้าว
หนูเอาแล้วหนึ่ง
เอาหยัง
หนูเอาออกมาเบิด
แล้วล่ะมอนอิง
เอามาใส่
เอาไปคิด
ไม่ค่ะ
เอาไปคิดเอาไปคิด
อันนี้ของส่วนตัวค่ะ
เอาไปใส่โลด ใส่ลงมานำกัน
เด็กหญิงชายลูก
มีก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่
อืม
จ้า นี่ไปมาพบกินกระซาง เอาใส่แล้ว
เดี๋ยวออกเดินทางต่อปลายทาง อำเภอ
ตาดีเนาะ
บัวลายจังหวัด นครราชสีมาครับ
เขามีกระติกน้ำแข็งไว้อันหนึ่ง
อยากได้ กระติก
แม่น
เจ็ดร้อยบาททวนค่ะ
มี
มีบัตรพีทีไฟฟ้า
เขาซื้ออหยังแหน่ อันนี้กินได้อีกอาทิตย์หนึง
เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
หน่อย
กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สิได้ออกเดินทางต่ออำเภอ
ไปเลยลุย
บัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ สองร้อยกว่าโลครับ
ไป เอาหนู
สวัสดีครับ